มนุษย์เราไม่มีความเท่าเทียมอยู่แล้วโดยธรรมชาติครับ แล้วนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีทางแก้ได้ครับ คนเรามีความสามารถไม่เท่ากัน แล้วได้เงินจากความสามารถของเราไม่เท่ากัน สมมุติเราเป็นคนทำความสะอาด เงินของเราไม่สามารถได้เท่ากับคนที่เป็นหมอหรือวิศวะ เพราะว่าความสามารถมันต่างกัน แต่ในระบบสังคมนิยม มันสามารถทำได้ แล้วเคยทำมาแล้ว แต่ว่าผลสรุปกลับมาไม่ดี เพราะว่ามันขาดแรงจูงใจในการทำงาน แต่ว่าความเท่าเทียมเนี่ยมันฟังดูดีเวลาพูด นักการเมืองชอบใช้ในการหาเสียง เพื่อเพิ่มอำนาจให้กับตัวเอง และเขาสามารถทำอะไรก็ได้ โดยใช้ข้ออ้างที่ฟังดูดี สุดท้ายแล้วเขาจะบังคับเราได้หมด เช่น ฉันจะแจกเงินให้คนเหล่านี้นะ หรือถ้าสมมุติคุณเปิดบริษัท หรือคุณทำธุรกิจ รัฐก็จะใช้ข้ออ้างนี้ได้ครับว่า คุณต้องจ่ายเงินอุดหนุนให้กับคนเหล่านี้นะ หรือคุณต้องรับคนเหล่านี้เข้าทำงานนะ คุณต้องเพิ่มค่าแรงให้คนเหล่านี้ทุกปีนะ คุณต้องให้สิทธิ์ลากับคนเหล่านี้ แล้วถ้าคุณไม่ทำตาม คุณคือคนไม่ดี ซึ่งผมมองว่าการที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้ มันควรขึ้นอยู่กับความสมัครใจที่เราจะให้ ไม่ควรมีกฎหมายใด ๆ เลยมาบังคับ หรือยัดเยียดให้เราต้องทำตามเขา เพราะว่าการสร้างกฎเกณฑ์หรือกฎบังคับให้ทุกคนมีเหมือนกันหมด มันจะเป็นการสร้างการผูกขาดทางตลาด และเราจะรู้สึกเหลื่อมล้ำ สุดท้ายแล้วมันจะเหลือบริษัทไม่กี่บริษัทครับที่สามารถทำแบบนี้ได้ ซึ่งนี่มันเป็นช่องทางที่จะโจมตีได้ด้วยกฎหมาย สุดท้ายนักการเมืองก็จะใช้ความเท่าเทียมนี่แหละเป็นข้ออ้างในการพิมพ์เงิน ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์เงินหรือการเก็บภาษี ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือการขโมยเงินของทุกคน เงินที่รัฐได้มา มันมาจากการขโมยทั้งสิ้น เรายินยอมไหมถ้ารัฐจะขโมยเงินของทุกคนเพื่อไปแจกคนบางกลุ่ม ถ้าจะให้เท่าเทียมกันจริงๆ ภาษีต้องเก็บให้ได้เท่ากันก่อน ขนาดภาษีเรายังเก็บไม่เท่ากันเลย แล้วก็มันแปลกที่ยุคนี้เรามองว่าการเก็บภาษีคนรวยมากๆ เป็นเรื่องปกติ แล้วเป็นเรื่องที่ควรทำ โดยไม่ได้คิดให้ลึกๆว่าเงินนั้นน่ะเขาก็ได้มาด้วยความสามารถจากการทำงานของเขา